อันนี้หอมในเข่ง อุ้ย หอมในเข่ง อันนี้เป็นหอมที่ปลูกในกล่องโฟมคือกัน แต่ว่าอยู่ในขี้ดิน อันนี้ในกะละมัง
ใหญ่แฮงเด้อ เวลาต้นก็อวบแฮง
ในกะละมังนะครับเนาะ
โอ้ย ผลงานปุ๋ย AB เนี่ย
แม่น หอมนี่เป็นหอมพันธุ์เลยนะครับเด้อ เพราะว่ามันเป็นหอมพันธุ์เดียวที่ปลูกในกล่องโฟม
แม่น บ่เน่า
บ่เน่า บ่เปื่อย แม่น หอมซุมื้อนี้ที่พี่น้องเห็นนี่คือขยาย ตอนแรกที่เขาปลูกคือปลูกในกล่องโฟม เมื่อ 2 ปีที่แล้ว
แม่น
ปลูกในกล่องโฟม แล้วบัดทีนี้ก็เอามาขยายต่อมาเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวที่อยู่ในกล่องโฟมมาแล้ว 2 ปีนะครับ แล้วก็คันพี่น้องติดตามจนฮอดช่วงท้ายๆ เดี๋ยวจะเห็นวิธีการปลูกหอมแบบใหม่เนาะบ่าวกว้าง
แม่นครับ
แบบบ่ต้องใส่ฟองน้ำ
บ่ต้องใส่ฟองน้ำ บ่ต้องใส่ขุยมะพร้าว
บ่ต้องใส่ขุยมะพร้าว บ่ต้องใส่ถ้วยปลูกนะครับอันนี้เป็นวิธีการแบบใหม่นะครับ
<laughs>
แบบใหม่ ลดต้นทุนพี่น้องได้เยอะเลยนะครับ ปุ๋ย AB เอามาหดผักในดินได้บ่ อันนี้ฉีดไปแล้วมื้อเช้า เฮาจะฉีดแค่ยามเช้าเด้อครับเด้อ แล้วก็เป็นปุ๋ยเก่านำเด้ เป็นปุ๋ยเก่าที่เหลือถิ่มนะ มีแค่มื้อนี้กว้างสิใส่ปุ๋ยใหม่เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าปุ๋ยเก่ามันหมดนะครับ ปุ๋ยเก่าที่เหลือจากปลูกสลัด ที่เหลือจากปลูกกุ้ยไอ้ขึ้นฉ่ายน่ะ
แม่นครับ
ถึงรอบเก็บเบิดแล้วปุ๊บ ปุ๋ยมันเหลือในกล่อง เฮาก็มาเทใส่ถังไว้
แม่น เอาน้ำปุ๋ยเก่าเอามาไว้ถังเก่าไว้
เอามาไว้ถ้าหด อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่ง
แม่นครับ เนาะ แม่น
หดอาทิตย์ละเทื่อ เห็นบ่ครับ นี่เบิ่ง เต้ามาเบิ่งต้นนี้
เฮ้ย นี่ อวบแฮง
ตอนลงนี่ลงต้นเดียว นี่เนาะ เนี่ยลงต้นเดียว นี่ลงต้นเดียวสิ
แปลงนี้เพิ่งลงใหม่ครับ
แม่น ต้นนี้มันยังแตกหลายเลย
แม่น มันมีบางต้นเขาแตกหลายก็แตกหน่อย ขึ้นอยู่กับที่บ่นี่ เดี๋ยวต้นเขาอวบอยู่เด้ เขาอวบเด้ แต่สังเกตว่าคือต้นเขาอวบเด้
<coughs> อวบเลยนะครับ
เพราะว่าแปลงนี้คือเพิ่งได้ถอนเก็บเกี่ยวไว้หมดแล้วก่อนหน้านี้ ก็เลยปลูกใหม่
ย่างมาทั้งทีเลยนะครับ ทั่วสวนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่านี่ถอนแน่นอน นี่ อันที่ลงใหม่
นั่นถอนออก
นี่แน่นอน
เวลาปลูกหอมบัวเลยในถ้วยปลูก
ครับ
มันชอบเน่าค่ะ แก้ไขยังไง
หอมบัวเลยในถ้วยปลูกมันเน่า ตอนแรกที่เฮาไปลงนี่ อย่าฟ้าวให้มันถืกฝน อย่าฟ้าวให้มันถืกฝนนะครับ แล้วตอนแรกที่เฮาลงนี่นะครับเนาะ คันพี่ตัดฮากให้พี่เอาไว้ในฮ่มก่อน คันพี่ตัดฮากนะ
มันตายไปก่อนบ่
ฮะ บ่ คล้ายๆ เขาแห้งๆ หน่อย
เหมือนเฮาชำผักอะ และที่สำคัญก็คือบ่แม่นว่าถอนจากขี้ดินแล้วเอาไปลงเลยเด้อครับเด้อ ให้ตากไว้แหน่จัก 2-3 มื้อให้เพิ่นแห้งๆ แหน่จักหน่อย
แต่เขาบ่ตายดอก เขาบ่ตาย
เขาบ่ตาย เขาบ่ตาย
เขาบ่ตาย
แม่นครับ แล้วก็ตัดฮาก คันตัดฮาก
แม่นครับ
ชำไว้ในฮ่มก่อนครับ จักประมาณจักมื้อวะ บอกว่า
มื้อเดียวก็ได้ครับ
มื้อเดียวก็ได้
มื้อเดียวก็ได้
แต่คันให้มั่นใจ เอา 3 มื้อไป
3 มื้อ
เอา 3 มื้อไปนะครับเนาะ ให้ฮากเพิ่นออกแบบแข็งแรงก่อนนะ แม่นครับ เพราะว่ามื้อเดียวฮากเพิ่นก็เริ่มออกแล้ว
แม่น มันแป๊บเดียว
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 นะครับ 3 มื้อแล้วนะครับ เฮาจั่งค่อยยกออกไปไว้ทางนอก แต่คันช่วงนั้นเป็นหน้าฝน อย่าฟ้าวยกออกไปเด้ ให้ต้นเพิ่นแข็งแรงกว่านั้นก่อน สักประมาณ 15 มื้อครับ จัก 10 มื้อถึง 15 มื้อนะครับ เฮาจั่งค่อยยกออกไป
เจาะรูใต้โฟมไหมคะ
หมายถึงนี่บ่ เจาะ เจาะครับ เอ้ย โอ้ ยกบ่ได้นะ ตั๊กแตนนะ อุ้ย มันยกบ่ได้
โอ้
สิยกให้เบิ่งว่าเจาะฮูจั่งใด
โอ้ แต่ว่าเจาะทางข้างก็พอบ่
อ่ะ นี่นะครับเนาะ เจาะฮูสิ เห็นบ่ครับ เจาะครับ เห็นบ่ เจาะ
เจาะข้าง
เจาะข้าง เพราะมันนี่เพื่อหน้าฝนเวลา
หน้าฝน
เพราะว่าหอมเขาบ่มักน้ำ
นะครับ ให้เพิ่นไหลออก บ่มักน้ำขัง
แม่น บ่มักน้ำขัง ให้เพิ่นไหลออกทางข้างนำ เห็นบ่ครับ ก็จะเจาะให้ได้สุดนะครับเนาะ
อะไรคะ
หอมเลยครับ อึ๊บ แม่น
ดีดีดี แบ่งแน่
<laughs> เดี๋ยวขอ บ่าวกวางบอกว่าขอขยายให้เต็มนี่ก่อนนะครับเนาะ เอา บัดทีนี้วิธีการปลูกหอมแบบใหม่ แต่ก่อนสิไปเบิ่งวิธีปลูกแบบใหม่ เบิ่งแบบเก่าก่อน เนี่ย อันนี้คือแบบเก่านะครับ ต้องใส่ฟองน้ำ ต้องใส่ถ้วยปลูกเนาะ แล้วก็ อันนี้แบบใหม่ ใหม่แต่ยังบ่ทันที่สุด อันนี้อยู่ในเวอร์ชัน 2 อันนั้นเวอร์ชันแรก อันนี้เวอร์ชัน 2 นะครับ
เนี่ย ในกระถาง
อยู่ในกระถาง
บ่แม่นขี้ดินนะอยู่
โอ้
มือลอย
อันนี้เป็นมือลอย อันนี้
ไหลอยู่บนมือ
อันนี้ไหลบนมืออีหลีมือครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 2 นะครับเนาะ เวอร์ชัน 2 อ่ะ บัดทีนี้มาเบิ่งเวอร์ชัน 3 นะครับ นี่นะครับเด้อ ตอนลงนี่ครับ ลงต้นเดียว ดูสิ นะครับ ลงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นบ่พอคาวนะครับ เพิ่นจะแตกเป็นพุ่มแบบนั้นนะครับเนาะ ก็แบบนั้นเลย บัดทีนี้เวอร์ชัน 3 นะครับ ปลูกแบบใด โดยที่เฮาบ่ต้องใส่ขุยมะพร้าว บ่ต้องใส่ฟองน้ำ บ่ต้องใส่กระถาง นี่นะครับเด้อ เฮาปลูกจากแก้ว อันนี้ฮอยตัดกินไปเด้อ ฮอยมาเด็ดไปใส่ลาบนะครับ เนี่ย
ตัดจนหักหมดตัดจนหักหมดแล้ว
แม่น ใส่แก้วน้ำพลาสติกนะครับ ที่เฮากินถิ่มแล้ว เนี่ย เห็นบ่ ไอ้แก้วละ 5 บาทที่เฮาตบป๊อกตบป๊อกอะ เอามาเจาะฮู เอาตะปูไปลนไฟมาเจาะฮูนะครับ อ้อมๆ แล้วก็ไต่ๆ เห็นบ่ครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ต้นเดียวนะ
ต้นเดียว เห็นบ่
ออกรากแล้วนะ
เนี่ย หย่อนไว้สิเลย เห็นบ่ อ่ะ หย่อนไว้สิเลย อันนี้วิธีปลูกหอมแบบใหม่ <coughs> นะครับ
ง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายที่สุดแล้ว เนี่ย
เริ่มใหม่ <laughs> เออ เดี๋ยวตัวที่เริ่มแตกแล้วระยะหนึ่ง
นี่ นี่ นี่
นี่ออกฮากแล้วเนาะ อีกระยะหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วมาที่นี่ตัวนี้คือตัวที่กินได้แล้ว
แม่น
นะครับ เห็นบ่
เขาแตกกอแล้ว หลายแล้ว
หลุดแล้ว เห็นบ่ แตกกอแล้วนะครับ ปึ๊บ อุ้ย นี่ เห็นบ่ครับ พี่น้องประหยัด ลดต้นทุนได้เยอะเลย บ่ต้องไปซื้อฟองน้ำ บ่ต้องไปซื้อถ้วยปลูก เห็นบ่ ใส่แค่นี้ ตัวนี้คันผู้ใดกินดูๆ ก็เก็บไว้นะครับ คันบ่ได้กินก็ไปหาคนที่เขากินแล้วก็เก็บมา <laughs> นะครับ งานวัดเยอะเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ อันนี้คือวิธีการปลูกแบบใหม่
น้ำใส่สูงถึงก้นแก้วหรือ
แม่นครับ
แม่นครับ
อ่ะ ไป อุ้ย หลุด หลุด
อุ้ย
อุ้ย บ่กว้าง อันนี้มันเสียไง
อ๋อ
เออ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เนี่ยก็คือใส่ให้มันประมาณนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ครับ
ให้น้ำถึงก้นถ้วย
ก้นถ้วยนี่ครับ
แม่น ให้น้ำถึงก้นถ้วย
น้ำถึงก้นถ้วยนะครับ
ถ้าใส่สูงไปมันก็สิเน่าเนาะ
แม่น
แม่น
ถึงก้นถ้วยพอนะครับ
อะไรจะง่ายปานนี้
ง่ายสุดแล้วครับ
แน่นอน แล้วก็จังที่บอกเด้อครับเด้อ หอมพันธุ์เดียวที่ปลูกในกล่องโฟมบ่เน่าบ่เปื่อยก็คือหอมเลย